สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแบ่งปันวิธีทำกระทงแบบง่ายๆนะคะ จากใบตองนะคะ ใบตองสีน้ำตาลแล้วก็สีเขียวนะคะ และใบลิ้นกระบือตกแต่งด้วยดอกไม้สีขาวธูปเทียนนะคะ ง่ายๆ เพื่อนๆก็ทำได้ เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะเพื่อนๆก็จะมีเข็มหมุดนะคะ ธูปเทียน แม็กเย็บ กรรไกรนะคะ แล้วก็ดอกไม้สีขาวนะคะ ที่เราจะใช้ตกแต่งวันนี้ กลีบที่เราจะทำวันนี้นะคะ เพื่อนๆจะมี2แบบนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเราจะ มีแบบไหนบ้างนะคะ เราจะทำในส่วนของกลีบนี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ เราจะทำในส่วนของกลีบนี้ก่อนนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ฐานกระทงที่เราจะใช้นะคะ เพื่อนๆ เราจะใช้ฐานกระทงอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ เพื่อนๆ 6 นิ้วนะคะ เรามาทำกันก่อนเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของกลีบนี้นะคะ เพื่อนๆ เราจะทำในส่วนของสีเหลืองนี้ก่อนนะคะ เราจะใช้ใบเตยนะคะ เพื่อนๆ ความยาวอยู่ที่ ประมาณ 8 นิ้ว 8 เซนนะคะ เพื่อนๆ ประมาณ 8 เซนนะคะ แล้วก็ใบลิ้นกระบือนะคะ ใบลิ้นกระบือจำนวน 3 ใบนะคะ แล้วก็มี ใบตองนะคะ เพื่อนๆ ใบตอง ขนาดนะคะ ขนาดอยู่ที่ประมาณ 10 เซนนะคะ เพื่อนๆ ประมาณ 10 เซนนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะทำในส่วนของ ยอดก่อนนะคะ เราก็ใช้ใบเตยนะคะเพื่อนๆ พันเข้าไปแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ พันเป็น ยอดใบสีนะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็พับด้านนี้เข้ามานะคะ แล้วก็พันไปเลยนะคะ ให้ได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็ใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ นะคะ แล้วเราก็ใช้ใบลิ้นกระบือพับค่ะ พับครึ่งนะคะ พับครึ่งแบบนี้นะคะ พับครึ่งแบบนี้ นะคะ พับครึ่งเสร็จเราก็วางนะคะ วางประมาณนี้นะคะ วางประมาณนี้ เราก็ พับแล้วก็บิดขึ้นมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ พับลงมาแล้วก็บิดขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็ใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ ชั้นที่2นะคะ เราก็หันด้านสีเขียวเข้านะคะ วางแบบนี้ แล้วก็พับลงมา ดันขึ้นนะคะ พับลงมาดันขึ้นแบบนี้นะคะ ใบที่3ทำเช่นกันนะคะ ทำแบบนี้ พับลงมานะคะ แบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ทำในส่วนของกลีบด้านนอกนะคะเพื่อนๆกลีบด้านนอกนะคะ ส่วนของกลีบด้านนอก เราก็พับครึ่งค่ะ ความยาวอยู่ที่8 คูณ 15 เซนนะคะพับลงมา1 2 1 2นะคะ เราก็ใช้แม็กเย็บไว้ เราก็นำกลีบที่เราทำแล้วนะคะมาวางแล้วก็พับแบบนี้นะคะเพื่อนๆ พับเข้ามาแบบนี้ทั้งสองด้านเลยนะคะ ทั้งสองด้านเลย ให้ได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆให้ได้แบบนี้ นะคะเราก็เย็บไว้ นะคะ แล้วเราก็จะให้มันเท่ากันนะคะเพื่อนๆเราก็วางทาบแบบนี้แล้วก็ตัดส่วนที่เหลือออกนะคะกลีบทุกกลีบจะได้เท่ากันนะคะ เราก็จะได้กลีบแล้วนะคะแบบที่1นะคะ ขั้นตอนถัดไปนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนถัดไปนะคะเพื่อนๆเราจะทำในส่วนของกลีบนี้นะคะเพื่อนๆขนาดของใบตองของเรานะคะเพื่อนๆก็จะมีขนาด7 คูณ 15 เซนแล้วก็8 คูณ 15 เซนนะคะ7 คูณ 15 เซนจะใช้2ชิ้นนะคะเพื่อนๆเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ชิ้นที่1นะคะเพื่อนๆเราก็พับครึ่งค่ะ พับครึ่งนะคะเราก็พับลงมา1 2พับลงมา1 2นะคะ ให้ได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ ชิ้นที่2นะคะทำเช่นกันนะคะพับครึ่ง แล้วก็พับลงมา1 2 1 2นะคะเพื่อนๆ เราก็เย็บไว้ค่ะ ชิ้นที่3นะคะ พับครึ่งค่ะ1 2 1 2นะคะ เราก็ใช้แม็กเย็บไว้นะคะเพื่อนๆเราก็จับกลีบนี้นะคะใบตองสีน้ำตาลมาวางซ้อนแบบนี้นะคะเพื่อนๆแล้วเราก็ทำอีก1ชิ้นนะคะ เราก็มาวางแบบนี้เลยนะคะความห่างของแต่ละชั้นให้เท่ากันนะคะ ก็แม็กเย็บไว้เลยแบบนี้นะคะเพื่อนๆเวลาทาบนะคะให้เอามาทาบแล้วก็ตัดแบบนี้นะคะเพื่อนๆทุกๆกลีบของเราก็จะได้เท่ากันเพื่อความสวยงามนะคะ เราจะได้กลีบแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆขั้นตอนต่อไปเราจะนำมาตกแต่งกระทงค่ะ เราจะติดแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆเราจะติดแบบนี้เลย ชิ้นที่1นะคะ ชิ้นที่2เราจะติดฝั่งหนึ่งนะคะเพื่อนๆติดแบบนี้เลยนะคะ ชิ้นที่3 4สลับแบบนี้นะคะเพื่อนๆสลับแบบนี้เลย ติดแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะใช้อยู่ที่8กลีบพอดีนะคะเพื่อนๆ ใช้8กลีบพอดีนะคะ8กลีบพอดีเลย นะคะชั้นที่1ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆชั้นที่1เสร็จแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเราจะทำชั้นที่2คือกลีบนี้นะคะเพื่อนๆเราก็จะติดสลับไปแบบนี้นะคะ ติดสลับไปแบบนี้เลยเราจะใช้อยู่8กลีบนะคะฐานกระทงของเราอยู่ที่6นิ้วนะคะเพื่อนๆจะใช้ชั้นละ8กลีบนะคะเพื่อนๆใช้ชั้นละ8กลีบ นะคะ จะลงตัวพอดีเลยนะคะ จะได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ จะได้8กลีบพอดีนะคะ พอติดเสร็จ2ชั้นแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็จะได้กระทงประมาณนี้นะคะ เราก็ตกแต่งด้วยดอกไม้ธูปเทียนนะคะ เราจะใช้ธูปเทียนปักตรงกลางนะคะเพื่อนๆแบบนี้แล้วก็ตกแต่งด้วยดอกไม้สีขาวนะคะเพื่อนๆจะใช้สีอะไรก็ตามชอบนะคะ เราก็ปักแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ กระทงของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้มาทำคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆดูอีกนะคะคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ